ขยายเครื่องนี้นะครับ เครื่องขยายเครื่องนี้ เป็นเครื่องขยายที่ทนทานมากนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับมันเสียไปชนิดหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับ ผมก็ดูแล้วนะครับ ภาคขยายเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เบอร์ยอดนิยมนะครับ C 5002 กับ 1943 นะครับ มีฟิวขาดฟิวดำเนี่ย ลักษณะนี้ก็คือในส่วนนี้ก็คงจะช็อตไปแล้วล่ะครับผมวัดคร่าวๆแล้วมันก็ช็อตแล้วนะครับ อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คงจะเนี่ยตัวนี้ก็เป็นบวมๆหน่อยไม่รู้มันเสียเปล่าไม่รู้นะครับก็คงจะต้องไปดูว่ามันเสียไปกี่ตัวกันนะครับเนี่ยในส่วนนี้นะ ทำการถอดออกมานะครับ แล้วก็ ถอดออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับข้างในนะฮะ ผมต้องปัดฝุ่นก่อนนะนี่นะ มันเครื่องมันนานนะครับนะ โอ้โห มันเป็นฟิวขาดฟิวดำมันช็อตมันส่วนมากก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละช็อตซะก่อนมันเป็นภาค output ของมันนะครับ แล้วมาดูกัน การวัดหนึ่งตัวก็เหมือนกันกับเครื่องขยายเสียงทั่วไป ที่เคยซ่อมๆมาก็คือวัดหนึ่งตัวก็คือ ก็เหมือนกับวัดหลายตัวนะครับเพราะว่ามันขนานกันอยู่มันช็อตหรือเปล่านะครับ เนี่ยดูนะครับตั้งคูณหนึ่งก็รู้เรื่องนะเพื่อนนะ วัดในวงจรนี่ตั้งคูณหนึ่งก็รู้เรื่องอยู่ วัด CE นี่แหละนะครับ ขึ้นข้าง ขึ้นอีกข้างนะก็ช็อตแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ในฝั่งของ C 5200นะครับนะ ตัวนี้ นั่นน่ะนะครับมันขนานกันอยู่นะครับไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันเสียหรือเสียทั้งหมดก็ไม่รู้มันขนานกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวมาดูฝั่งของ1943นี้บ้าง นั่นน่ะนะครับมันก็เป็นช็อตหมดเลยนะครับ ช็อตทั้งสองข้างแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเวลาผมซ่อมเนี่ยผมก็คงจะต้องโอ้โหมาถอดหาแต่ละตัวละตัวนะครับ วุ่นวายไปหมดแล้วไม่รู้ตัวไหนมันจะช็อตนะครับถ้าเราได้ถอดออกมาหมดนี่ก็โอ้โห มันสุดยอดมากนะเพื่อนนะ ฉะนั้นแล้วจะเป็นไปได้ไหมในกรณีที่จะไม่ถอดออกหมด นะครับ มีสองแท่นซะด้วยสิเอามาเนี่ยอ่ะต้องรีบหน่อยนะครับ มีสองแท่น เสียแท่นละข้าง <laughs> ข้างหนึ่งเสียละข้างหนึ่งก็ไปเฉยเล่นต่อได้อีกนะครับ เอาลองวิธีการนี้นะฮะถอด RE R จำกัดกระแสทางด้านขา E ถอด RE ตัวนี้มันไม่มีทันเตอร์เลย <laughs> เอามันนี่ก็ไม่มี โอ้ย เนี่ยมามีอยู่ตรงนี้อีกถอด RE นี่ครับออก RE คือขา R ที่มันต่ออยู่กับขา E ของทันเตอร์ จำกัดกระแสขา E เขาก็เลยเรียกว่า RE แหละมั้งตัวนี้ ค่าต่ำนะครับจำกัดกระแสไว้ที่เท่าไหร่ไอ R ตัวนี้อยู่ที่ 0.33 โอห์มนะครับ เอามาดูกัน ทีนี้ เวลาวัดแล้วทีนี้มันถูกถอดออกแล้วนะ ดูนะ ไม่ช็อตแล้วเนี่ย มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไปใช่ไหม วัดจากขา B มาดูนะขา B เฮ้ยอันนี้มันเบอร์อะไรเนี่ยอันนี้1943 1943เป็นชนิด PNP ต้องใช้สีแดงมาจับที่ขา B นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยลองมาจับดูนี่ไม่ช็อตเลยเห็นไหมเพราะเราถอดออกแล้วไงถอด RE ออกอะ แล้วทีนี้มันตัวไหนมันช็อตมันจะได้เห็นเร็วขึ้นไงนะครับ สลับขาแบบเนี้ย ถ้าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแล้วตัวนี้ล่ะ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ล่ะขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นตัวนี้แหละทีนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยตัวนี้มันเสียเนี่ย ครับ ตัวนี้เสียด้านนี้ตัวนี้เสีย อีกด้านก็ทำเหมือนกันเลย ทีนี้ก็มาดูข้าง C 5002นะครับ C 5002ก็เป็นตัวนี้นะครับเพื่อน ด้านนี้ ไม่ค่อยเห็นเบอร์แล้วล่ะมันฝุ่นเยอะ ลองวิธีการเหมือนเดิมเลยถอดขา RE สิ ถอดตัวนี้ก่อนดีกว่านี่เพราะว่าตัวนั้นริมนี้มันเสียใช่ไหมอยู่ด้านริมดู ถ้าถอดแค่ตัวเนี้ย มันจะเห็นไหมนะครับดูนะมันจะยังช็อตอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนดูนะครับ ไม่ช็อตเลยเว้ยเอามาดูตัวนี้บ้าง ไม่ใช่นี่ครับไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนี่นะ นึกว่ามันจะช็อตเหมือนกันนี่ เนี่ย นี่ครับมันตัวไหนเนาะที่ช็อต นะครับตามไปนะครับของเพื่อนอาจจะช็อตไม่เหมือนกันกับของผมนะครับ ช็อตคนละตำแหน่งก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันช็อตแบบนี้ก็หาแบบนี้แหละครับว่าตัวไหนมันเป็นตัวช็อตนะครับ นะตัวนี้ไม่ได้ช็อต ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัวนี้เปล่า ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวช็อตนะครับ เห็นไหมครับตัวอื่นล่ะ ยังช็อตอยู่ไหมนะครับ ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะทำไมมันขึ้นแบบนี้นะเราก็ต้องลอยอาหาเหมือนเดิมเลยครับดูนะครับดู เราทำกันอย่างนี้นะครับมันจะได้หาง่ายขึ้น ถ้าจะไปถอดทันเตอร์ออกมามันก็เหนื่อยๆหน่อยนะเพื่อนเอาอย่างนี้ล่ะนะครับ เอ๊ะนี่ครับประมาณนี้เด้อ อ่ะเพื่อนก็ทำดูแล้วครับแบบนี้นะครับไล่หาจุดเสียผมก็คงจะไปทำต่อไป อ่ะ คลิปวิดีโอมันทำยาวไม่ได้โอเค นะครับ พอให้รู้วิธีว่าเราจะเช็คหาว่าตัวไหนเสียแล้วผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็ถอดตัวต้านทานออกแล้วก็วัดทันเตอร์ตัวที่เสียนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องตรวจดูในส่วนของวงจรด้านล่างด้วยนี่เพราะว่าเครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องที่ เอาตากฝนไว้หรือไงก็ไม่รู้เห็นความสกปรกมันเยอะมากเลยนะครับ มาดูด้านล่างก่อนมันจะเป็นยังไง ด้านล่างมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับในส่วนของฝุ่นอะไรต่างๆก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันเครื่องตกน้ำเครื่องมันแช่น้ำมาหรือไงก็ไม่รู้ แล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เลยถือโอกาส ล้างซิลิโคนแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ดูสวยอยู่นะนี่นะ นะครับ แล้วก็คงจะต้องทำความสะอาดได้เปลี่ยนซิลิโคนนะนี่เห็นไหมครับ ฝุ่นเข้าไปอยู่ข้างล่างของซิลิโคนด้วยนะก็คงจะไม่มีประสิทธิฝุ่นออกหน่อยนะครับ ทีนี้นี่ก็รอย RE มันออกรอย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 ออก รอยออก รอยออกแค่นี้แล้วก็มาวัดในวงจรนี้ดูนะครับ เสียตัวไหนก็ถอดมันออก โอ้ยตัวนี้เสียป่ะเนี่ย BE ช็อตไหมก็ไม่ได้ช็อตนี่ก็ไม่ได้ช็อต เริ่มมีปัญหาแล้วตัวนี้ไงนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมสลับขาเนี่ยตัวนี้สลับขาเป็นยังไงก็สังเกตนะครับ เนี่ยสังเกตสลับขาไม่ขึ้นนะตัวนี้เป็นไงสลับขาก็ขึ้นแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เสียเนี่ย นะครับ ตัวนี้แหละนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็ไล่ต่อไป ตัวไหนบ้างอะเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับทำแบบนี้นะครับก็ไล่ไปตัวไหนมันเสียบ้างก็ว่ากันไปครับเพื่อน มันจะขึ้นต่างกันอยู่ถอด RE ออกมันจะง่ายแต่ถ้าไม่ถอดเนี่ยเราต้องดูมิเตอร์ตัวนี้ ดูเข็มนะครับว่ามันขึ้นแค่ไหนยังไงชดเชยจากไอตัว R ตัวนี้ด้วยนะครับ0 จุดเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้มัน 0.33 นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเห็นมันเสียแล้วอย่างนี้ง่ายหน่อย เพราะว่าถอดออกมาถอดออกมาก็บัดกีออกอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านนี้เห็นช็อตไปแล้ว1ตัวนะครับ กว่าจะละลายได้ก็ยากอยู่เหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันบัดกีมาเยอะนะครับตะกั่วมันเยอะนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป ตัวนี้เสียเนี่ยยังไม่ใส่เนี่ยเพราะว่ามันจะต้องมา เอามาใส่เทียบกับรูตรงนี้แล้วก็ค่อยบัดกีก็ใส่เข้าไปทีหลังนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยมีแค่นี้ประกอบเข้าไปแกะออกยังไงประกอบอย่างนั้น สบายจริงๆเลยเนี่ยนะโอ้ยมันดวกอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ค่อยใส่ทรานเตอร์เข้าไปทีหลังครับ เพราะว่าทรานเตอร์พวกนี้นี่ครับ ถ้าเราใส่เข้าไปเลยเนี่ยตั้งแต่แรกตอนที่ยังไม่ประกอบเข้ามาเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นหรอกรูน็อตมันจะไม่ตรง ครับ รูน็อตมันก็จะไม่ตรง มันก็เป็นเบอร์ยอดนิยมนี่แหละไอ C 5200กับ1943นี่แหละนี่ก็ใส่เข้าไปอย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้ นะครับก็อย่างนั้นแหละนะครับ ว่ากันไปนะเพื่อนเอ้ย เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ มันเสียก็เปลี่ยนใหม่ วิดีโอไปได้ไม่ค่อยยาวนะครับ รายละเอียดไม่ค่อยมีแล้ว คลิปวิดีโอมันลงได้ไม่เยอะนะครับ ลงได้ไม่ยาว มีแค่นั้นนะครับ หลักการคร่าวๆนะครับเพื่อนนะ พอสังเขปนะครับได้
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้องน้อง บุกเซินจังสีเหลียวละน้องน้อง ขั้นว่าป่าดอกของสูงของน้องผู้นั้นมง ใส่ใจจังสีเหลียวละน้องน้อง ปัดทาพาดอกของปู ฟ้าน้องปูจะลงอายปัญหา
น้องโป้งอย่าหลงอายปัญหาเมื่อ ต้องจากไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ ช่วงนี้อารมณ์หมอลำกำลังมานะ
ใส่ใจจังละคันนั้น
เจอกันคลิปหน้า
ไม่ได้บุงก็บอกบอกนั่นสิโตสิขาดนั่นใดนั่น
คลิปนี้จากไปสวัสดีครับ